การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นมแม่มีประโยชน์และเหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้เลี้ยงทารก เพราะมีสารอาหารครบถ้วน และมีภูมิคุ้มกันโรค มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของร่างกายและสมอง การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ประสบความสำเร็จมีหลัก 3 ประการคือ 1. ดูดเร็ว ภายใน 30 นาทีหลังคลอด 2. ดูดบ่อย ทุกๆ 2-3 ชั่วโมง 3. ดูดถูกวิธี ท่าในการให้นมลูก ท่าอุ้มขวางตัก เป็นท่าที่อุ้มลูกวางไว้บนตัก มือและแขนประคองตัวลูกไว้ ให้ลูกนอนตะแคงตัวเข้าหาตัวแม่ ศีรษะลูกอยู่สูงกว่าลำตัวเล็กน้อย ท้ายทอยลูกวางอยู่บริเวณแขนของแม่ มืออีกข้างประคองเต้านมไว้ ท่านี้ไม่เหมาะสำหรับแม่มือใหม่ เพราะไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะลูกได้ดี ท่าอุ้มขวางตักประยุกต์ คล้ายท่าแรก เพียงแต่เปลี่ยนมือโดยใช้มือข้างเดียวกับเต้านมที่ลูกดูดประคองเต้านม มืออีกข้างรองรับต้นคอและท้ายทอยของลูกแทน ท่านี้เหมาะสำหรับการนำลูกเข้าอมหัวนม จะช่วยในการควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะลูกได้ดี ท่าอุ้มฟุตบอล ลูกอยู่ในท่ากึ่งตะแคงกึ่งนอนหงาย ขาชี้ไปทางด้านหลังของแม่ มือแม่จับที่ต้นคอและท้ายทอยของลูก กอดลูกให้กระชับกับสีข้างแม่ ลูกดูดนมจากเต้านมข้างเดียวกับมือที่จับลูก มืออีกข้างประคองเต้านมไว้ ท่านี้เหมาะสำหรับแม่ที่ผ่าท้องคลอด แม่ที่มีเต้านมใหญ่ หรือลูกตัวเล็ก และแม่ที่คลอดลูกแฝด ท่านอน แม่ลูกนอนตะแคงเข้าหากัน แม่นอนศีรษะสูงเล็กน้อย หลังและสะโพกตรง ให้ปากลูกอยู่ตรงกับหัวนมของแม่ มือที่อยู่ด้านล่างประคองตัวลูกให้ชิดลำตัวแม่ อาจใช้ผ้าขนหนูที่ม้วนไว้ หรือหมอนหนุนหลังลูกแทนแขนแม่ก็ได้ ท่านี้เหมาะสำหรับแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ต้องการพักผ่อน หรือให้นมลูกเวลากลางคืน ท่าเอนหลัง แม่จะเอนหลังโดยวางทารกลงบนตัว ตำแหน่งของทารกสามารถปรับได้ตามความเหมาะสม โดยให้หู หัวไหล่ และข้อสะโพกของทารกอยู่ในแนวเดียวกัน ลำตัวทารกติดอยู่กับลำตัวแม่ ใช้มือช่วยประคองศีรษะหรือประคองทั้งตัว หน้าของทารกหันเข้าหาเต้านม โดยจมูกของทารกจะอยู่ที่หัวนมเมื่อเข้าเต้า ท่านี้เหมาะสำหรับแม่ที่คลอดปกติและผ่าตัดคลอด ท่านั่งหลังตรง หรือท่าโคอาล่า แม่จะนั่งหลังตรง ทารกนั่งอยู่ในท่าที่หันหน้าเข้าหาเต้านม ศีรษะทารก ลำตัว และสะโพก อยู่ในแนวตั้งตรง ทารกในท่านี้จะประกบริมฝีปากเข้าหาเต้านมได้ดี น้ำนมจะไหลลงกระเพาะ และผ่านไปลำไส้ได้เร็ว ช่วยลดการสำลักได้ ท่านี้เหมาะสำหรับทารกที่มีปากแหว่งเพดานโหว่ การเข้าเต้า เป็นการประกบปากทารกเข้ากับหัวนม ลานนมและเต้านมอย่างแนบสนิท เพื่อให้เกิดแรงดูดที่ดี เมื่อทารกดูดนมจากเต้ามารดา มารดาใช้หัวนมกระตุ้นบริเวณริมฝีปากล่างของทารก เมื่อปากทารกอ้ากว้าง แลบลิ้นออกมา ขยับลำตัวทารกเข้าสู่เต้านมและอ้อมกอดที่แนบชิดอย่างรวดเร็ว โดยเป็นการเคลื่อนทั้งตัวของทารกเข้าเต้า ในลักษณะที่ศีรษะของทารก หัวไหล่ และข้อสะโพกอยู่ในแนวเดียวกัน เงยคอเล็กน้อย ลักษณะที่ทารกอมหัวนมและลานนมได้ดี ทารกจะต้องอมหัวนมและลานนมเข้าไปราว 2-3 เซนติเมตร โดยที่จะอมลานนมในส่วนล่างของปากมากกว่าส่วนบน ทำให้เห็นลานนมเหนือริมฝีปากบนมากกว่าริมฝีปากล่าง แก้มทารกป่องออก คางอยู่ชิดกับเต้านม และอาจได้ยินเสียงการกลืนน้ำนม ควรให้ลูกดูดนมแม่ทั้งสองเต้า เต้าละ 30 นาที เมื่อจะเปลี่ยนไปดูดอีกข้าง ให้ใช้นิ้วเขี่ยปากล่างของทารก เพื่อให้ทารกอ้าปากและเลื่อนหัวนมออก อุ้มทารกเปลี่ยนท่าไปดูดอีกเต้าโดยวิธีเดียวกัน